หก ราศีแสงส่องใจเงินส่องทางรวยสมใจ มีแสงแห่งเศรษฐีนำพาไปสู่ความโชคดีความร่ำรวย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หก ราศีแสงส่องใจเงินส่องทางรวยสมใจ มีแสงแห่งเศรษฐีนำพาไปสู่ความโชคดีความร่ำรวย ดวงจากร่วงเป็นรอดและจะได้เจอโอกาสใหญ่ในชีวิต เงินเข้ารัวๆเกือบหลับแต่กลับมาปัง รับทรัพย์รัวๆที่ผ่านมาเครียดสุดๆเดือนนี้จะเริ่มเห็นแสงสว่างดวงได้ของใหม่ดวงเปลี่ยนไปดีกว่าเดิมระวังปัญหาเรื่องคู่และสุขภาพของคู่ปลายเดือนมีข่าวดีเรื่องงานดวงได้โชคใหญ่จากเด็กการเงินพุ่งดวงปังเกินต้านมีข่าวดีตามที่รอคอยพบแสงสว่างทางการเงินมีรายรับมาหลายทางเปิดทางสู่เศรษฐีได้แก่ ราศีเมษ ราศีมีน ราศีมิถุน ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีกัน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ